เสื้อตัวนี้นะคะสวยมากๆ หนูจะบอก ตัวนี้เป็นงานตัดของที่ร้านเราอะนะคะ งานตัดของร้านห้องเสื้อสุภัสสร ร้านเช่าชุดคุณมนหัวหิน หนูให้ดูงานนะ ตัวนี้เป็นไทยซิลค์ 100% นะคะ ไซส์เป็นไซส์ M นะคะ แล้วก็ตัวนี้ปักทั้งตัวเลยนะคะ ปักเป็นคริสตัลนะคะ ปักไปด้วยปล้องอ้อยนะคะ ปล้องมุกนะคะ แล้วก็ปักทับลูกไม้อีกชั้นหนึ่งนะคะ งานปักเป็นช่างฝีมือของเราเลยนะคะ งานปักเป็นช่างฝีมือของเราสวยๆ แล้วก็มนจะบอกว่าไม่ต้องห่วงเรื่องด้านข้างนะคะ เพราะว่าเขาเป็นตัวแต่งให้แบบนี้ค่ะ แล้วก็เวลาผูกโบนะคะ ให้ท่านเอาโบนะคะอ้อม แล้วก็มาผูกด้านหลังแบบนี้นะคะ เป็นตัวแต่งนะคะ ผูกโบแบบนี้เลย แล้วก็มัดโบ ส่วนด้านหน้าก็จะมีมัดตรงนี้นะคะ ก็จะทบไปมัดด้านหน้า ซึ่งไซส์ M เนี่ย ตัวนี้จริงๆ อกประมาณ 37 38 มนว่าใส่ได้นะ เพราะว่ามันก็ตรงนี้ค่ะ มันขยายเป็น free size ได้เลยแหละ แต่มนให้ได้เต็มที่ถึง 38 ของไซส์ M ของเรานะ หากว่าชอบตัวนี้สนใจทักมาได้เลยนะคะ เผื่อท่านอยากจะเก็บเป็นผลงานการตัดสวยๆ แล้วก็การปักงามๆของที่ร้าน การตัดเย็บสวยๆนะคะ ใช้ผ้าไหมนะคะ สีพาสเทลนะคะ สองสีนะคะ เป็นสีจริงเนี่ยค่ะ จะออกเป็นสีชมพูกลีบบัวนะคะ สีชมพูที่สวยหรูดูดีนะคะ